เดี๋สิเอาชุกลงน้ํานน่พี่น้องเอยมีโดน้ากางสะเด้อพีน้องบ่พีเอามันดกบ่พีเสียบเอานกดอเอามันติเพอสวัสดีพี่น้องสวัสดี FC ทุกๆคนเด้อพี่น้องมื้อนี้มาพบกับบปีสก่าเนาะพี่น้องมื้อนี้บปีมาตั้งแต่ซื้อผ้าผ้าแงกับบ่าวสุกเนาะพี่น้องเอาซื้อผ้าแงมผู้ใดเาสิมาเฮ็ด กวดนิบแกก็เป็นกวดบ้านบ่อปีเอิ่นกวดสอนปลาแก้วพี่น้องตอนนี้น้องอันกับไปบ้านน้องสองตอนสองตอนเต็มเขนาติเมตรเหมือนกับแคบโพตอนตอนไปซื้ออันนั้นก็มาทซื้อกับตีกันเนาะกระตีกันพี่น้องเลย นี่ฮะคว่น่าฮะชามซิฟเมรเขาอะความกวางหามตรพอ่นองเยไปซื้อก็บาาซุกมึงมึงเพะนี่แหละมี่าก็มีว่าบีไปนี่ห้พืออกมันคว่ำใหญ่ามาท้าเพรามัน มันนี้เากดดตะกี้โอวัคซีนเนียเอาพอดีแน่พอดีมันสิว่าพอดีจังไรน้องสุกพอดีแต่ว่าเออพอดียเาตั้เมตรตั้งเมตรกี่สามสิบเมตรก็แเนี้ยเอาหันก็แบบเนี้เอาหนสามสิบเมตรพัน เดี๋ีน้องเขาเสือกมาเ็นเสือกกระลุงเฮไปเชมาปลาลับีนองจ้าเอาไปน้องนับดิเอาน้งหแก้อไมใ่่บเครื่องควนี่ปั๊ดเอาเพื่อเพื่อบักคุณได้ใส่ไปน้อจังตรงเจ็งไลปลาไรนาะ เด็ดตัดคว่ำเน่าคว่ำเน่าสุกมันเน่าช้าสิบเมรผูสิบหอดขั้นหัวผูบอกก็ผีนะโอ้ยมันสองแมพตาห้าแมพต่อ พอดีเนี hmm. mm ่ยอเกออจหูว่าตอนตอนไปหาหนึ่งก็จนสิุกอันนันมันผู้ชายก็ผู้ชายสุกไปนะคอยคอยกระคัดมันกระคัดคอยก้ามมาเอาซ้สาเมตรสเมเนาฮาตัดออกสิเมตรป้าไปออ เออทาประแมงประแมงแล้วไปใช่เหรอวาเออมันูดเขาดเออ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 ัดโไ้ับไ้อไม่ว่ามันทางสิบเมตรได้ทุงยาบานบอกเขาไปตัดบอก

นิบนิบมอบะเนี่ยนิบตามโขกมันอยู่ในเราอันเอออป็นตอนแรกคือเค็มฮะเออเมนเปนไปท้าอี่เมย์เพิ่งอันอี่เมย์ฮะเราเคยมีนิบเกิบนิฟยังเราไปท้ามเราการถมเฮะ

thạng nào thì nào ไปโซคนดึงงางนํามาจังฮู้หรอ này มัน qua. จีบก่อนจังหน่อยดึงแงี้งแล้วแม่ฮ่าฮ่าฮ่าวันนีไปช่วย้ะดังแกกที่เราดึงแนวพี่น้องเลยเอาตอนนี้เราเห็ดประมาณสิบโซงมาถ้าเบื้งว่ะบบต้องอ่างห่างไอ้เส้นเราเคยยิบปะวะเจ็บจ้ะจ้าก็เคยยิบนี่เว้ยอ้วโอ้เสือกันเนี่ยโมแม่สอดขึ้นอีกบ่สอดขึ้นอีกมันจังอยู่โอ้ตอนนี้เป็นแสดงว่า อันนั้นนีบเเป็นเราเห็ดดอกเนี่ยเราเบิรเห็ดทีหลังนี้เออแสดงว่าเราเป็นเออเห็ดเป็นก็ว่าเดี๋ยวนนี้หน้านี่แหละ นั่นี่งรดเสียมันจังสิปตุ้ดเข้มเต่าได้สวยไหมบัาเข้มโอ้ยเนาะเออ เขาเสียกันเลยีก e ่อนจะไ้มันอันเดือดเดใหเขาไปน้ำที่สวนเอาตัวเรื่องนะความหมายให้ไบ้านเห็ดคือเราเห็ดทำเห็ดาบมงวันสีเดี่ยกจังโมกเหมือนมันเถนถึงอันนั้นเลยนอกจะตะเขดเลยทั้งแขกพ่อของพ่อแก อันใดคนก็เดาว่าจะวนยิบแบบนี้ไอ้ซ์แบบจะยิบทับอีชนะนั่งนอันนี้ขออยู่บอนเดียวเอาเอาจะเฮ็ดบ่ถืออันนี้จะเฮ็ดแนี่นี่ไปเรื่อยไปเลื่อยไปเรื่อยเออเอาเลื่อยเรายิบเดิมไม่เดิมไม่เออเป็นขอเป็นขอเฮ็ดเป็นขอเป็นขอไปเออข้อไม้เอาตูข้าวขานมาเออมันจังเลย

อกจากบ้ากับบ uh, uh ้าม uh ันส <inizi> ังเกตกับบ้าบ้านูจัมาทักบ้านบ้านผังทักซื้อห้าสบบาทมนนะแล้นี่เสือเ่อด้ีเออมันเังหมตุ่น้องเอ้ยเสื่อกินจนแถวข้าวตุ่นอย่างนี้หันขวาหันซ้ายหันขวาหันซ้ายโปนมานอ้ยแั่นี่เป็นแบบนี้มันบ่ อันบ่มีสนบ่มีอียังบ่มีที่ประเภี่ิดได้อวคือการใช้เุญสิได้ใมันยิบป่ถือยิบห้างยิบห้างนี่หออ่อนเออึออเออวันนี้มมีคนถอเนาะวัเวันนสุถือบอกเออหอยมาเด้ออย่าสิซ่าคอยเราไม่เท่าเนี้ยต้องเจ้าหันคัก บ้านี้มันสิบี่มันสบปีไม่ได้เอาตร้บ้านบ๊อบปีบ้านนะมันจะกำกเขาบ่มนัอ่อแม่ควานลุงบ้านเดียส่องมือขึ้ลุงบ้านปนบ้านบ้ามันสิงงาบดช่องมือสิู้่มือ้นชองมือขั้นเดอันนี้ก็ยเงหคอีกเันก็เลยสิเงาป็นกระปอมอีกพอที่ชองมือจะงสิเรืองแก่ทีงเ้ อาเด็กๆชมกบันเนี่ยพ่อขึ้นมาทีคอยหันห้างคอยขีข้าวเฮ้ยสีหายั่นัเดะเอาขี้มาขี้าเียดจะว่าคนเราควเสียใจขอ้งอเหยีดตัวหอยนะแม่าวหอยจมันกระตุแต่ว่าห้อยห้อยหอยหอยจี๋มันกระตุ้นี่นี่มันบทักแม่มันบวกันทัออ ห้อยทิ้งสี่หันตู้ข้อจับโได้ทักซื้อเออฮาไปซักจซื้อจะไปเพิ่งแบบโอ้ั่ไปหนอนนี้คนมันทักซื้ออไรกจัดนักนักทีก็นักทีเป็นังไงซู้องมืองื้วเาตัาแปเดียวเพิ่าแปเดียวตอ้โอ้จเพมคนตอนเปื้อว่าซีปิสกันเนาตอนมันเย็บกัซิสกันอแลทก

มาตีตอนนี้บาซุกเป็นแก่สิบบาทพมใส่ป้อมเนาะป้อมกระเบื้องเบื้องปลาแมงหนึงครับพี่น้องมันจะมีเบื้องเบื้องป้อมค่อยๆได้มันช่บ่พอมันจะมีเบื้องเบื้องปลาแมงเบื้องป้อมเบื้องกอะวันเบื้องแฮลูกเฮ้้ออยยโ เมื่อปานบากมันออกไหมันยังบออันนังไหลเฮ็ดยงเกี๊ยบมันยังสาดเจ้าไหนมันเฮ็ดเด่นดอกมันเุ่งอะโอ้ยเฮ็ดให้มันเป็นซีดียมโอ้ยบอปีโดนฮันแนบบอกกะบาดโอุ้ยมันกระตัดมันเป็นซีดียมมันขี้ได้มันยิบบองอะสุก đùi hiền trưng lại uống, chơi thằng nhau, rồi, ăn, ăn nhau, rồi thằng nhau, à, ăn nhau, ăn nhau, rồi ăn nhau, ăn nhau, ăn

đang đâu เอาสุกลงน้ําอั่นน่ะพี่น้องเอ้ยแม่อีโดน้ํากางสะเด้อพี่น้องบ่พี่เอา đâu? ดกบ่พี่สิอยาก đâu? ดกโดดเอามัน đâu? โค้ดเขาละเยบาเลย้วันนี้เได้เะก็ไดุ้กงฟูกัแนวใส่เขาใส่นะมนยพี่น้องเอ้ยปาปาดนันเบิร์ชุกเบิร์หันจงมันปะปาดนั้นเบิร์ก่อนเออ ตอนสื่อกับสตีกันนี่ยตอนเห็ดกัตีกันคือเก้าอีเมลสินี่เปล่างนจะีเ่อเ้นี่ทำนี่เนี่ยนี่นต่อนฝ่ย ใช่นีที่ที water, ่เนาะม้มันกบมันกบยังกูคิดว่างได้ทือให้เปิม่มัไปหอผู้พีทนกษเลยวดีดบปสิทธาให้เพิ่มนได้ซำได้ยังซํำได้ กะหักเอาแนนั so cool. so well, s so <S so nice. ่ะแกปากบกววยโอ้ยแต่ละเธอเนี่ยนยังโมหักกไม่ไพ่ไม่ไพ่ตัดกิ้มต่อกิ้ม่อตายซังเาหีเห็ดยังกี่ยงเงเนาะมัน้ังมาตังกูห็ดเองกูเป็นใส่้าพกกรซำใส่กูมันจะเสียดวไว้ชอยชกันเอาตัดด ทักหน่อยก็สดุเฮตึ้งหน่อยก็แลวึห้าเมตรจ้ะโม่บ่หันได้บ่าววายห้าเมตรด้น่องมี่ด้ฮะไม่ได้หรือเม็ดะิบเซนที่นอนเ้ยวันนี้ทั้งหูกเฮ้มก็คือหมุกันเซ้นนะ แต่ว่าเหาบ้แต่้าเห้าบ้ไหใส่คัดมันจะเสีเขาใส่เส้ยโอ้ยน้องนี่เดียนกลัวมาหวัดเดียวนะเออวาเดียวก็เออกไล่เขาเนาะเด็กเด็กเขาก็อันเนี้ยเอ้าเออเขาก็งุบบานเดก็ระมวนเออจำนี้เด่เออ ตอนนี้ตั้งจากนิปมาโดนหน้เนี่พี่น้องเลยโดนแซนโดนตั้งแต่สิบสองมุบัเทิงสามประมาณสิบเอ็ดมุเอ้าคนมายืนกับำมินขี่เป็นดุเป็นด่างเนี่พี่น้องเลยทั้งนาริบแต่อะลรอีเม่แล้ก็มือนี้แต่บัดจะคำพี่น้องนีมันั่งแท่นี่ยั่งซ้ำนี่เนี่ยเมนมือแดงก็จะได้โต สีแล้วและใสป่ปอมตัวเนี้ยเแบือกนี้เป็นปอมเหมือนเยเบบือนี้แน,เนีเออซื้ออันนี้มาใส่ใหม่เด้เนี่ยพี่น้องซื้อยางปอมมอะม,มันจะดีกว่าป่ะนะมันจะดีกว่ายางพะบโพนี่เขาอื่นพกเด็กกับอันนี้นี่หั่นปอมหมอะม,มันจะแข็งเหยียบมันก็ได้หันหุกพี่น้องเ้ยเห็ดเห็ดอันนี้ก็ได้ สองด่านหนึ่งแสนหารหกพี่น้องหาตองมีการหารนอกะว่าเอาลายคนใส่พูดียวสื่อกระบาดประมาณเงินบาทก็จะพัดมาสามพัดโอกไบ้านหรือสี่พัดสี่พันนึองน่ามพันกัวพี่น้องช่องประมาณนั้นสามแสนหาจะพา็ปเงื่อนเก็บเออเก็บแล้วก็จงเอาไหนเนาะ คือเป้ามนี่นะปตลาดเนาะเนคเก็บเงินเอาว่ให้ชุมเที่เฮาออกเลยเออกูวาแก่ปลาเดีก็ไปขายตามตลาดเดี๋ยวก็ขายใบกองกลางจีเออไกไรนเดวก็เอาห้ากัไปเอ่อขาย้งเฮาบไล่ประชันใช่เนาะจ้า้าเฮาไปตลาดน้ำแท่งชาเนาะเออือมไแ่นเออขายเอาง้าเป็น เออแล้วก <c duino> ็คันมาบ่อยากยกขึ้นเจ้าของใดนี่ต้องใส่แหเนาะตลาดน้ําแทงเนาะแม่นตลาดน้ําแทงเขาเอาไดเอยบาปตลาดน้ําแทงได้เท่าดขย่านเบิดเออแกปาแก้วน้ําคันเฮาไปสอนตะเวทไดามองเอาปลานนอปลา เออเอาแต่ปลาปากก็ได้บางครับสิโต๊ะลงกันใหม่เนาะพวกเอ้นขี่มวกจ๊กอันเบิ่งกแมเงา้สิโต๊ะลงกันว่าแก่ปากเออค้ายใส่อันนี้เห็นมันเพาะพี่น้องขันสิดูแหละน่าจะไปขายตามตลาดช่วงนี้เขาเห็ดมันเห็ดยังแถวาอ่ะนะก็ขาดดีไปคุมเงือก็ได้ช่วงค้ำๆนี่เข้ามาเหื่อมาสั่นเขา นี่เออซื้อเสื้กใหม่ได้เนี่ยพี่น้องเสืยกบ่อตัวนี้สามเซนบมทเลยเ้ือนสามแซนไปลายเนาะสามเซนหาพี่น้องเลยสื่อแพะมันเปหาแซนผมว่าเมนแน่นอนมัขอมันหกพันมัเจะซื้อสามมันยังสามพันเมตหนึ่งสามพันแพทบครึ่งอะทบครึ่งมันกัประมาณหาแซนปลายนิดด้วยว่าหาแซนนี่แหละว่บปีซื้อกาบาซุกมาซื้อเขานเฮาบอกจัก เพงเพงพี่น้องเนี่ยก็บบมันดอกเสืออันนี้แต่ว่าเสือขาวฮะมันที่สุดเสือขาวโอ๊ดนะพี่ข้ามเลยพี่ปีใหม่เพิ่นกลับไปอันนะไปหนึ่งเขามือนี้จะเด่กอมันสเสด็มันลายคนเนาะมันลายคนดนะก็มือแดกนะจะเด่หนี่ปีใหม่ไม่ได้ที่พี่ไปอยู่ไม่ได้กลับไป ฮะอือแม่มันยิบอะไรจะสองไติบันไปมาป้อมเออมัดป้อมติบสติบกมาพี่นองจ๋าพ่นมะผลาลผนมะตำอันไหนกินบึงอย่เนี่ยตำหมกหูเออมัดคืออีเม่มึนหมัดเขาดดดน จรับะเจนั <descon pone> <c ười> <ori> ่อยากนั่อยากสงสิสั่อยู่นะไเัมอาเอาแบบอมัดแบบนี้นนี่มันจะหยยบตัวไรมันกะบ่อันนั้นนี่มันจะบมุนพกอันนี้พกนี่หยบหนึงมันกะหัาเพื่อฮาเอาขืนเถื่อนเด็กกะเตกเอาหนังมามันต้องมีเค็มไร เมคือจังสี่อันของเขาสองมันมีอไในตีบในอัน,น,นอันหนึ่งเออซอสเขาเออก็ได้ติบ๊บสะอาดพนเมื่อ,อเปลี่ยนสูตร <c oughs> ดดเลยเป็นหอกไงเป็นหอกเป็นด่างเหรอ เขาก็สิดดดยดายจุบคลิปเสียดายพี่น้องเลยไว้เจอกันใหม่คลิป,นปนนห,หปน้าดูเบิ่งโฆษณาให้บ่อปีในเด้อพี่น้องเอ้ยเป็นกำลังใจให้ในเด้อนั่งคลิปไปแก่ก,กวดนี่ FC เแบบพิ่นเคยเห็นแต่บอกว่าคลิปแก่ก,กวดเคยแต่ผมแต่พวกท่านเองมีเคยหูจักแต่พวท่านมีคนหูจากไรเนาะแต่แต่กวดปีใหม่เสียแต่ ตันั้นโกโปรอีปีตกนามตอนเหตุขัวนี่มันเอาไปถ่ายคลิปมามันก็ตกเครื่องมาก็เดื่อไปแกเบึง